อ๋อสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลักอินดี้นะครับพี่น้อง ก็ช่วงนี้ช่วงหว่านข้าวนะพี่น้อง เป็นการไถกลบเมล็ดข้าวครับผม อยู่กับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP คูโบต้านะครับ นาก็จะเป็นผืนใหญ่ครับ สบายเลยลูกพี่ มาดูเจ้านี้ครับขอจะทำเอาดินเคลียร์ออกก่อนครับ อย่าให้มันปูนปูนนะครับ เวลากลบไปจะไม่ให้มันเนินครับ เวลาไถกลบ โอ้ถือว่าสุดยอดเลยครับ ละเอียด อืมแจ๋วลูกพี่ เลยเลยเลย โอ้ สุดจัด สุดยอดไปเลยครับลูกพี่เจ้า โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ